กรุงเทพกรีฑานะครับกลายเป็นทำเลรวมบ้านหรูอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ทำเลถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่หรือถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเนี่ยเอาเฉพาะแนวถนนหลักนะครับราคาบ้านเริ่มต้นเนี่ยทะลุ 20 ล้านขึ้นไปถึง 100 ล้านเลยทีเดียวครับทำให้การจะหาบ้านราคาที่จับต้องได้ง่ายในทำเลนี้จะต้องเข้าซอยนะครับไปอยู่ตามถนนสายรอง แต่วันนี้ครับแอดมิน BoonWaranyu เจอ 1 โครงการนะครับอยู่ติดถนนหลักเลยนะฮะแต่ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 14.9 ล้านบาทเท่านั้นเอง โครงการนี้เลยครับ Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียว จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราพาเข้าไปชมโครงการกันครับ โครงการ Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑานะครับมีจำนวนบ้านที่เนี่ยอยู่ 166 ยูนิตครับแล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางให้มา 2 ไร่กว่าๆเลยครับถือว่าเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับจำนวนบ้านแล้วเนี่ยโดยโซนด้านหน้าโครงการที่เราอยู่กันตอนนี้จะทำเป็นคลับเฮาส์แล้วก็สวนส่วนกลางครับซึ่งจะมีหน้าที่เป็น buffer zone ครับเพราะว่าโครงการอยู่ติดถนนใหญ่ครับก็เลยอาจจะมีเสียงรถผ่านไปมาใช่ไหมฮะการที่เขาเอาพื้นที่ส่วนกลางมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้เสียงของรถเนี่ยไม่ดังเข้าไปถึงโซนพักอาศัยข้างในหมู่บ้านนั่นเองนะครับโดยด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมี 2 ฟังก์ชันก็คือ Clubhouse แล้วก็สวนส่วนกลาง อยากให้ดูที่ Clubhouse กันก่อนครับดีไซน์ของที่นี่ทำเป็นแบบ modern tropical นะครับนำเอาธรรมชาติเข้ามาอยู่บนความ modern นะครับตัวอาคารเนี่ยจะมีความเป็นทรงกล่อง แต่ว่าก็มีการทำให้มีความโค้งมนนะครับเข้ากับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะตรงนี้ครับจะมีการเจาะเป็น courtyard เอาไว้นะครับปลูกต้นไม้ใหญ่ทะลุขึ้นไปถึงหลังคาเลยครับโดยบนหลังคาเนี่ยเขาจะเจาะเป็นช่องวงกลมครับให้แสงธรรมชาติส่องลงมาข้างล่างได้ เป็นการรวมธรรมชาติเข้ากับอาคารได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนการตกแต่งเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการกรุพวกระแนงไม้เอาไว้สร้างบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติรอบๆมากขึ้นด้วยครับ โดยข้างในเนี่ยจะมีฟังก์ชันครบเลยครับ ข้างหน้าเป็นสระว่ายน้ำข้างในเป็นล็อบบี้นะครับ แล้วก็มีฟิตเนสอุปกรณ์ครบครันเลย ส่วนโซนด้านข้างตรงนี้ครับจะเป็นสวนส่วนกลางขนาดใหญ่เลยครับ ฝั่งนี้เขาจะจัดเป็นสนามเด็กเล่นเอาไว้นะครับ แล้วก็มีพวก jogging track ให้คนมาเดินเล่นกันได้ หรือจะพาสัตว์เลี้ยงมาใช้เวลามาสนุกนอกบ้านกันก็ได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับด้านในโครงการนะครับโซนด้านหลังเนี่ยก็ยังมีสวนอยู่อีกจุดหนึ่งด้วย พื้นที่รวมๆกันอย่างที่บอกไปว่า 2 ไร่เลยครับ ซึ่งทำให้ลูกบ้านนะครับสามารถเข้าถึงพื้นที่ส่วนกลางกระจายการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับผม โครงการ Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาเนี่ยเขาจะมีบ้านให้เลือกอยู่ 3 แบบครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างขวางตั้งแต่ไซส์เริ่มต้นเลยครับ โดยที่เนี่ยจะมีบ้านขนาดตั้งแต่ 229 ไปจนถึง 296 ตารางเมตรเลยนะครับ โดยขนาดของแปลงที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 50 ตารางวาครับ จัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้เต็มพื้นที่คุ้มค่ากับการใช้ชีวิตเลยครับ ตอบโจทย์คนที่ชอบใช้เวลาอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ต้องดูแลสวนรอบบ้านเยอะครับ เอาฟังก์ชันในบ้านเนี่ยไปใช้งานได้แบบไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยทีเดียวครับ โดยโครงการนี้นะครับเขาพัฒนาโดยบริษัท The Nest Property ครับร่วมทุนกับบริษัท Kanden Realty and Development นะครับเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น ก็เลยมั่นใจได้เลยครับเรื่องมาตรฐานการก่อสร้างครับโดยโครงการนี้เขาจะก่อสร้างบ้านในระบบ conventional ครับก่ออิฐมวลเบานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทุบตอกเจาะต่อเติมปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้อย่างอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันเขาให้มาแบบจัดเต็มแล้วครับแทบจะไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มแล้ว ในส่วนของดีไซน์กันบ้างดีกว่าครับมาดูหน้าบ้านนะครับจะเห็นถึงความเป็นโมเดิร์นแบบเต็มที่เลยครับมีการนำเส้นสายต่างๆ ในแบบทรงกล่องเนี่ยมาใช้งานครับแต่ว่า adapt เข้ากับบรรยากาศแบบไทยๆได้เป็นอย่างดีนะครับโดยจะเห็นได้จาก facade ครับที่มีการเอาผนังแบบหินเนี่ยมาใช้งานนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกับพื้นที่สีเขียวของโครงการ นอกจากนี้ครับหลังคาของที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นหลังคาทรงปั้นหยาครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถือเป็นหลังคาที่เหมาะกับภูมิอากาศแบบไทยๆได้อย่างดีเลยนะครับประเทศไทยเราเนี่ยฝนตกหนักตลอดทั้งปีใช่ไหมฮะถ้าเกิดหลังคาเป็นทรงปั้นหยาเนี่ยน้ำเนี่ยจะระบายได้ดีทั้ง 4 ทิศเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยหลังคาทรงปั้นหยาเนี่ยจะมีพื้นที่ระหว่างหลังคากับฝ้าเนี่ยห่างกันพอสมควรเลยทำให้ช่วยกรองความร้อนได้อย่างดีเลยนะครับถือว่าคิดมาอย่างตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนไทยได้อย่างดีเลยครับสำหรับโครงการนี้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาเนี่ยเขาจะมีบ้านให้เลือกอยู่ 3 แบบครับ แต่วันนี้เราจะพามาชมบ้านตัวอย่างของบ้านไซส์กลางกันครับ หลังนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเอวานี่นะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาให้มาถึง 262 ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่ครบครันเลยครับ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถจอดรถในร่มได้ 3 คันเลยนะครับ โดยพื้นที่ใต้ชายคาบ้านเนี่ยจะลงเสาเข็มเอาไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่เลยครับ เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ดูแลรถดูแลสวนนะครับ รวมไปถึงรองรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ครับ มีจุดติดตั้ง EV Charger เอาไว้ให้ด้วย แล้วก็มีประตูทางเข้าอยู่ 2 ทางครับ ก็คือจากฝั่งโรงจอดรถเนี่ย1จุดนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นเฉลียงกว้างเลยครับ เชื่อมต่อกับประตูกระจกบานสไลด์นะครับ เข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็น living area เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศของบ้านตัวอย่างกันนะครับ ตามมาเลยฮะ พอเราเปิดประตูเข้ามาในบ้านครับ ผ่านประตูกระจกบานใหญ่ตรงนี้เข้ามานะครับ จะเจอกับ living area ตรงนี้ครับ เป็น space ที่ปลอดโปร่งเลยนะครับ เพราะว่ามีระยะพื้นถึงฝ้าเนี่ย2เมตร75 เซนเลยนะครับ สูงเลยทีเดียวครับทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ แล้วก็อากาศภายในเนี้ยมีความปลอดโปร่งไหลเวียนดีเลยครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ โซนแรกจะเป็น living area นะครับ วางโซฟาตัวใหญ่นะครับ นั่งกันได้ 3-4 ที่นั่งเลย เหลือพื้นที่ให้วาง armchair ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ระยะห่างจากโซฟาไปถึงทีวีตรงนี้ก็กว้างเลยนะครับ สามารถเดินผ่านเข้าออกกันได้สะดวกเลย แถมยังทำให้เราสามารถติดทีวีจอใหญ่ได้ด้วยครับ นั่งดูอยู่ตรงนี้ระยะห่างกำลังดีเลยครับ ดูแล้วสบายตา เชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่แบบ common area ครับ ก็คือ Living Area กับ Dining Area เนี่ยจะเป็น Open Space ถึงกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับข้างๆเนี่ยจะมี Terrace นะครับ แล้วก็จะมีประตูกระจกบานกว้างอีกแล้วครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาจากด้านข้างได้เยอะด้วยนะครับ เราสามารถที่จะออกไปสัมผัสกับพื้นที่ธรรมชาติข้างๆบ้านได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ววางโต๊ะอาหารขนาดประมาณ 6 ที่นั่งก็กำลังดี หรือจะขยายเป็น 8 ที่นั่งก็ได้นะครับ อย่างบ้านตัวอย่างเนี้ยเขาวางแบบ 6 ที่นั่ง แล้วก็มี island ตรงนี้ครับ เอาไว้เตรียมอาหารเบาๆได้ด้วย หรือถ้าเราไม่เอา island นะครับเราก็ขยายโต๊ะออกมานั่งกันได้ 8 คนถึง 10 คนเลย จัดปาร์ตี้เชิญเพื่อน ชวนญาติพี่น้องนะครับมาทานอาหารร่วมกันที่นี่ได้เลยนะครับ ส่วนมุมตรงนี้นะครับก็ยังมีพื้นที่เนี่ยให้เราสามารถ build in เป็นชั้นวางของแบบบ้านตัวอย่างได้เลย หรือจะทำเป็น pantry เอาไว้เตรียมอาหารก็ได้เหมือนกันครับ ต่อเนื่องจาก dining area ครับก็จะมีฟังก์ชันของห้องครัวอยู่ด้วยนะครับ เป็นครัวแบบปิดเลย มีประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้อยู่นะครับทำให้เวลาเราทำอาหารอยู่โซนนี้กลิ่นก็จะไม่เข้าไปรบกวนภายในห้อง ซึ่งเราพักผ่อนกันอยู่นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะรองรับการ built in เคาน์เตอร์ครัวแบบ L shape เลยนะครับ เดินระบบไฟฟ้าแล้วก็ประปาต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยสามารถทำอาหารด้วยกัน 2 คนได้แบบสะดวกสบายเลยครับ เดินไม่ชนกันเลย ก็จะรองรับทั้งอ่างล้างจานแล้วก็เตาไฟฟ้าเตาแก๊สได้หมดเลยครับ ตรงนี้มีช่องเปิดด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิดเวลาเราทำอาหารเนี่ยให้กลิ่นระบายออกไปข้างนอกบ้านได้ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำเป็นตู้แขวนเอาไว้เก็บของได้หมดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นไซส์ใหญ่นะครับนอกจากนั้นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเลยก็คือที่เนี่ยเขาจะทำฟังก์ชันของ laundry แบบอยู่ในร่มเอาไว้ให้ด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้ครับสามารถที่จะทำเป็นมุมสำหรับซักผ้าอบผ้าได้เลยนะครับ มีราวแขวนต่างๆได้หมดเลยสำหรับใครที่ไม่อยากออกไปซักผ้าข้างๆบ้านหรือหลังบ้านเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์เลยครับ ทุกวันนี้เราสามารถที่จะจบทุกอย่างภายในบ้านไม่ต้องออกไปร้อนข้างนอกได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับข้างนอกนะครับยังมีโซนของเมฆพลาซ่าครับรองรับทั้งห้องพักของแม่บ้านนะครับหรือจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้ แล้วก็มีห้องน้ำแม่บ้านแยกส่วนการใช้งานไว้เรียบร้อยดีเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านครับจะเป็นโซนที่ดูแล้วสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นโถงทางเดินนะครับ เชื่อมต่อไปที่บันได แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นประตูครับที่เชื่อมต่อกับโรงจอดรถอย่างที่บอกไปในตอนแรกครับ เป็นประตูบานพับนะครับ บานใหญ่แน่นหนาเลย ขนของเข้าออกสะดวกครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราไปซื้อของเข้าครัวเนี่ยเดินเข้าประตูนี้แล้วตรงเข้าครัวได้เลยครับ ไม่ต้องไปอ้อม living area หรือว่าถ้ามีผู้สูงวัยนะครับอยู่ที่ห้องนอน 4 ชั้นล่างเนี่ยพาเข้ามาตรงนี้แล้วก็เดินเข้าห้องได้เลย ไม่ต้องไปเดินอ้อมให้เหนื่อยครับต่อเนื่องมานะครับตามโถงทางเดินเนี่ยจะมีห้องนี้ครับเป็น powder room ครับ เป็นห้องน้ำแบบแห้งนะครับเอาไว้รับแขกหรือว่าเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ ประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราจะออกจากบ้านเนี่ยแวะเช็คความพร้อมส่องกระจกตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งหรือเวลาเรากลับมาจากข้างนอกนะครับมาล้างไม้ล้างมือตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปนั่งเล่นที่อื่นได้ครับ แล้วก็ตรงข้ามกับ powder room ครับจะมีห้องนอนที่ 4 ครับอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นห้องนอนที่มีฟังก์ชันใหญ่เลยครับรองรับเตียง 5 ฟุตได้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ให้ทำเป็นตู้เสื้อผ้าครับขนาดใหญ่ built-in จากพื้นถึงฝ้าได้เลยนะครับโดยพื้นของห้องนี้เขาจะเปลี่ยนบรรยากาศจากโซนปกติข้างนอกเนี่ยที่เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับจะเป็น SPC ลายไม้ให้บรรยากาศที่อบอุ่นมากขึ้นครับนอกจากนี้นะครับ step ระหว่างพื้นที่ห้องกับห้องน้ำในตัวของเขาเนี่ยจะเรียบเสมอกันเลยนะครับไม่มี step ให้เดินสะดุดเลยถ้าเกิดใครใช้รถ wheelchair เนี่ยก็เข็นเข้าออกได้สะดวกครับข้างในเนี่ยมีฟังก์ชันห้องน้ำรองรับไว้ครบครันแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยครับนอกจากนี้นะครับข้างๆห้องนอนนี้ก็จะมี terrace ครับให้เปิดออกไปรับลมไปรับบรรยากาศธรรมชาติได้ด้วยถือว่าเป็นฟังก์ชันห้องที่รองรับการอยู่อาศัยจริงได้เลยนะครับใครมีผู้สูงวัยเนี่ยอยู่ห้องนี้ได้หรือว่าถ้าเกิดอยู่กันแค่คนหนุ่มสาวนะครับใช้ห้องนี้เป็นห้องกิจกรรมห้อง entertainment หรือห้องทำงานก็สะดวกดีเหมือนกันครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูฟังก์ชันอื่นบนชั้น 2 กันต่อนะครับยังมีอีกหลายห้องให้ชมกันตามมาเลยครับ บันไดของที่นี่นะครับมีโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กครับเดินขึ้นลงได้เต็มเท้าไม่ส่งเสียงรบกวนเลยครับอย่างข้างหลังผมเนี่ยจะมีพื้นที่โถงนะครับให้เราติด chandelier ได้เพิ่มเติมด้วยเสริมบรรยากาศความหรูหราได้เลยนะครับพอเราขึ้นมาถึงบนชั้น2นะครับยังได้รับความปลอดโปร่งเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าที่เนี่ยก็ทำพื้นถึงฝ้านะครับสูง2เมตร75 เซนเหมือนกับชั้นล่างเลยส่วนพื้นนะครับทั้งชั้นเลยเนี่ยจะเป็น SPC ลายไม้ครับปรับบรรยากาศให้มีความอบอุ่น cozy นะครับน่าพักผ่อนมากขึ้นโดยฟังก์ชันของชั้นนี้นะครับจะแบ่งเป็น 3 ห้องนอนครับ Master Bedroom จะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านครับส่วนฝั่งหลังบ้านเนี่ยจะมี Bedroom 2 กับ 3 อยู่นะครับฟังก์ชันข้างในเนี่ยเราเข้ามาดูกันนะครับ Bedroom 2 กับ 3 เนี่ยพื้นที่ต่างๆรวมถึงแบบแปลนเนี่ยจะเหมือนกันเลยครับแค่เอามาสลับเป็น mirror กันเท่านั้นเองนะครับโดยห้องนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันรองรับเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ Walk-in Closet อยู่ฝั่งนี้ด้วยที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัวพร้อมฟังก์ชันครบครันเลยครับแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้แล้วเป็นฟังก์ชันห้องนอนเล็กที่สามารถอยู่ได้แบบไม่เล็กเลยครับก็คือถ้ามีลูกนะครับสามารถให้อยู่ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับรองรับชีวิตได้ทุกช่วงวัยเลยหรือจะปรับเป็นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็เหมาะสมเลยครับเลือกได้เลยว่าจะทำเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายกิจกรรมส่วนตัวต่างๆรองรับได้ครบส่วนฝั่งตรงข้ามครับจะมีพื้นที่ Family Area อยู่ด้วยเรามาดูกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ครับหน้าบ้านเนี่ยจะเป็น Family Area ครับพื้นที่กว้างเลยนะครับจริงๆเนี่ยจะติดประตูตรงนี้กั้นเป็นอีกห้องนึงก็ยังได้เลยครับจริงๆห้องนี้เนี่ยผมรู้สึกชอบตรงที่หน้าต่างด้านหน้าเนี่ยเขาให้มาใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็เข้ามุมด้วยทำให้พื้นที่ตรงนี้มีแสงสว่างธรรมชาติเต็มที่เลยครับโดยบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะจัดให้เป็น living area ที่2ครับก็จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยอาจจะเป็นในวันหยุดนะครับที่เรา ตื่นมาแล้วยังไม่รีบร้อนจะลงไปใช้ชีวิตในชั้นล่าง หรือว่าในเวลากลางคืนครับ ก่อนจะเข้านอนของแต่ละห้องเนี่ยทุกคนก็มารวมตัวนะครับ ดูทีวีเล่นเกมทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใคร work from home แล้วไม่อยากอยู่ในห้องให้มันอุดอู้นะครับ เราปรับฟังก์ชันตรงนี้ให้เป็นเหมือน co-working space ก็ได้นะครับ มีที่ทำงานของคุณพ่อ มีที่ทำงานอดิเรกของคุณแม่ แล้วก็มีที่ทำการบ้านของลูกๆนะครับ รวมตัวกันอยู่ตรงนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันได้อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู master bedroom กันครับ อยู่ข้างๆตรงนี้เองมาฮะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อีกจุดหนึ่งครับ ก็คือ Master Bedroom ตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องที่จัดฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกับเป็น Penthouse ย่อมๆเลยครับ แบ่งเป็น 4 ฟังก์ชันใหญ่ๆเลยครับ เริ่มต้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับ บ้านตัวอย่างเขาจะจัดเป็นมุมทำงานเอาไว้นะครับ หรือเราจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแบบส่วนตัวเอาไว้เล่นเกมหรือไว้ดูทีวีก็ได้ครับ โดยจะเชื่อมต่อกับระเบียงครับ ก็จะออกไปเนี่ยรับลมชมวิวหน้าห้องได้ โดยจะมีราวระเบียงกันตกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ tempered glass ครับทำให้แสงสว่างเนี่ยมันลอดเข้ามาได้ดีนะครับเชื่อมต่อมานะครับก็จะเป็นโซนสำหรับการพักผ่อนเลยครับ คือตรงนี้เป็นที่สำหรับวางเตียงนอนครับไซส์ 6 ฟุต วางได้สบายๆครับ เหลือมุมให้วางโต๊ะข้างเตียงได้ 2 ฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็จะเปิดรับวิวตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ หน้าต่างเนี่ยสูงจากพื้นจรดฝ้าเลยนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่คอนโดเลยฮะ แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ เชื่อมต่อมาตรงนี้สามารถที่จะกั้นเป็น walk-in closet ได้ครับ นี่ walk-in closet ตรงนี้นะครับสามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ขนานกัน 2 ฝั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ แบ่งกันเลยครับ เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไม่ต้องมาแย่งกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีที่ให้ทำเป็นเคาน์เตอร์แต่งหน้าก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบเลยสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย ไปดูกันครับ Master Bathroom Master Bathroom ที่นี่นะครับ สมชื่อ Master เลยครับ มีฟังก์ชันต่างๆ แบบจัดเต็มเลย เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ครับ bathtub ของ Kohler นะครับ ขนาดใหญ่เลย แช่พักผ่อนสบายเลยครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้าแบบ His and Her ครับ แยกการใช้งานผู้หญิงผู้ชายได้เลยนะครับ มีที่ให้วางของเต็มเลย ตรงนี้ก็จะติดเป็นกระจกบานกว้างเอาไว้ด้วยครับ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยมีที่ให้เก็บของอีกเยอะเลยเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์แบบ washlet นะครับ ทันสมัยนะครับ ถูกสุขลักษณะอนามัยด้วย แล้วก็ด้านนี้ครับ จะเป็นที่อาบน้ำที่กั้นเอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมี rain shower เอาไว้ให้เราอาบน้ำผ่อนคลายสบายตัวได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบจริงๆครับสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้ครับ โครงการ Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑานะครับตั้งอยู่ใจกลางย่านกรุงเทพกรีฑาเลยนะครับทำเลนี้ทุกวันนี้ถือเป็นทำเลศักยภาพสูงสุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพฝั่งตะวันออกเลยครับด้วยความที่อยู่ใจกลางระหว่าง New CBD พระราม 9 กับ EEC ภาคตะวันออกครับมันก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมต่อชีวิตครับไม่ว่าจะเข้าออฟฟิศไปทำงานใน New CBD นะครับหรือว่าจะออก EEC ไปดูธุรกิจตามแหล่งนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเดินทางสะดวกทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันก็เลยทำให้ทำเลนี้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคนที่มองหาบ้านระดับ Luxury ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยในด้านของการเดินทางครับโครงการนี้จะอยู่ติดถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าครับเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกครับจะเข้าพระราม 9นะครับก็ง่ายใช้ทางด่วนศรีรัชเนี่ยตรงเข้าเมืองได้สะดวกเลยนะครับหรือว่าจะเดินทางออกไป EEC ไปสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็เชื่อมต่อวงแหวนรอบนอกแล้วก็มอเตอร์เวย์ครับเดินทางไปไหนมาไหนก็รวดเร็วครับส่วนในแง่ของการใช้ชีวิตนะครับรอบๆทำเลนี้โตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับมี community mall ใหม่ๆมาเปิดหลายแห่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Marketplace Nirvana Porsche หรือ Little Walk ครับส่วนในแง่ของครอบครัวครับใครมีเด็กๆวัยเรียนเนี่ยอยู่ทำเลกรุงเทพกรีฑาทุกวันนี้เป็นแหล่ง campus ระดับ international เลยครับเพราะว่ามีโรงเรียนนานาชาติเนี่ยให้เลือกหลายแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติไบรตันเวลลิงตันแอสคอตหรือจะเป็นร่วมฤดีครับเลือกได้เลยครับว่าจะส่งน้องๆไปเรียนที่ไหนกันเดินทางไปรับไปส่งเช้าเย็นเนี่ยสะดวกเลยนะครับนอกจากนี้นะครับใครมองหาความอุ่นใจในแง่ของการดูแลสุขภาพนะครับรอบๆโครงการนี้ก็มีโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังหลายแห่งเลยครับฝั่งศรีนครินทร์นะครับจะมีสมิติเวชศรีนครินทร์ครับส่วนฝั่งรามคำแหงเนี่ยมีทั้งเกษมราษฎร์รามคำแหงแล้วก็รามคำแหง2ครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่พร้อมดูแลสุขภาพของเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยตอบโจทย์การอยู่อาศัยจริงของทั้งครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าเกิดคุณกำลังตามหาบ้านเดี่ยวหรูทำเลพังฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพกรีฑาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยครับอย่างที่เราได้พูดเรื่องทำเลกันไปนะฮะโดยโครงการนี้ครับ Avian ศรีนครินทร์กรุงเทพกรีฑาเนี่ยจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14.9 ล้านบาทครับถ้าเกิดราคานี้นะครับตอบโจทย์คุณและก็ครอบครัวนะครับฟังก์ชันต่างๆพื้นที่ใช้สอยที่เนี่ยเรียกได้ว่ากว้างขวางนะครับรองรับการใช้ชีวิตจริงได้ดีเลยนะครับก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแบบ Exclusive ได้เลยหรือถ้าเกิดมีคำถามสงสัยใดๆนะครับคอมเมนต์พิมพ์มาคุยกับเราก็ได้ครับส่วนครั้งหน้า Home Visit กับผมBoonWaranyu จะพาไปชมโครงการไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ